สวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ คลิปนี้นะคะ พามาชมมะม่วงยักษ์นะคะ หรือมะม่วงสายพันธุ์มะม่วงมะพร้าวค่ะ เป็นมะม่วงที่นำเข้าจากประเทศปากีสถานนะคะ ที่เห็นเต้นๆแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เพิ่งโดนมดอะไรนะเขาเรียกมดอะไรนะ
หมดตะหน่อย
มดตะนอยนะคะ เป็นตัวดำๆแล้วก็แดงๆดำๆนะคะ กัดค่ะ ปวดมากเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปชมค่ะ เพราะว่าปกติแล้วมดแดงแฝงช่อมะม่วงนะคะ อันนี้มดตะนอยนะคะทำรังอยู่ใต้ต้นมะม่วงค่ะ มาดูเลยค่ะว่าผลใหญ่แค่ไหน นอกจากมะม่วงมะพร้าวนะคะ จะลูกใหญ่แล้วใบของมะม่วงมะพร้าวมันก็ใหญ่ตามลูกมันเหมือนกันนะคะโอ้โหมีเยอะมากเลยอ่ะไม่ใช่มะม่วงนะมดเนี่ยแหละ ขนตัวอ่อนหรือขนอาหารเต็มเลยนะคะ ก็จะเห็นว่ามะม่วงมะพร้าวผลนี้นะคะ ใหญ่กว่าผลอื่นๆนะคะ ก็นอกจาก รสชาติของมันนะคะ จะผลดิบนะคะ จะมันผลแก่หรือสุกจะหวานนะคะ จากคลิปก่อนๆที่เราเคยพาไปให้ชมนะคะ เราเคยพาชิมมะม่วงมะพร้าวที่สุกแล้วหวานมากเมล็ดเล็กมากนะคะ ที่อยู่ห่างๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ กลัวมดค่ะโดนกัดไปแล้ว เอ้ เดี๋ยวเราไปเทียบใกล้ๆกันเลยนะคะ ถ้ามดกัดอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็ถือว่าโชคดีค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ดูเปรียบเทียบ สองลูกนี้เป็นสายพันธุ์เดียวกันค่ะ แต่ที่พามาให้ดูคนนี้นะคะ ใหญ่อลังการมากดูโอ้โห น้ำหนักก็สี่โลได้ค่ะ เดี๋ยวออกก่อนนะคะ เริ่มไม่มั่นใจ อ่ามะม่วงมะพร้าวนะคะ ก็ เป็นมะม่วงสายพันธุ์ปากีสถานนะคะท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจกิ่งพันธุ์ นะคะ แท้นะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ก็อายุประมาณสองปีนะคะ เกือบเกือบสามปีก็เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ ก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจบ้านสวนคุณครูนะคะ หรือที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สอง หก หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สี่ หก สี่ ห้า ห้า หนึ่ง นะคะ การจะดูว่าคนไหนมันแก่แล้วเก็บได้แล้วก็ให้ดูที่หางหนูค่ะ อย่างลูกนี้นะคะ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะ ก็ จริงๆก็แก่แล้วนะคะนี่ค่ะหางหนู
อืมตั้งตรงนี้ได้ นั่งเองนั้นนะ
นะคะ หางหางหนู ของมันนะคะ อ่า ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะ ใครสนใจกิ่งพันธุ์ก็ทักได้ที่เพจบ้านสวนคุณครูเลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe ช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปชั่งกันว่าหนักเท่าไหร่ ติดเลยนะคะ
เด็ดคั่วข้างบนเลย
เอ๊ะโอ้โห นี่ ตามมาดูค่ะ เอามา <laughs> โอ้ยหนักมาก มือเดียวแทบยกไม่ไหวนะคะ ว้าว ใครสนใจกิ่งพันธุ์นะคะ ทักมาที่เพจบ้านสวนคุณครูนะคะ